ข้อนี้ความจริงแล้วไม่ได้ใช้ความรู้สถิติหรืออะไรต่อมีอะไรเลยนะครับจริงๆข้อนี้เนี่ยทั้งๆที่เป็นข้อสอบแพทเลยนะปีล่าเลยนะครับข้อนี้เป็นเรื่องของอัตราส่วน ธรรมดาธรรมดานะครับธรรมดาธรรมดาม.ต้นก็ทำได้ทำไปเรื่อยๆดูนะ ในการสอบคัดเลือกพนักงานของหน่วยงานแห่งหนึ่ง พบว่าจำนวนผู้สอบเข้าทั้งหมด160คนอ้าวทั้งหมด160คน นะครับ เขาบอกว่า อันนี้คนเข้าสอบนะคนเข้าสอบ มีผู้ชายเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ55ก็ต้องมีชายเป็น 55% นะครับทำ 55% เนี่ยคิดเป็นกี่คนเราก็เอา55ส่วนด้วย100ไปคูณกับ160ใช่ไหมครับเพื่อที่จะดูว่ามีผู้ชายทั้งหมดเนี่ยกี่คนก็คิดเลขออกมาก็ได้88คนเพราะฉะนั้นพอมี88คนเนี่ยหญิงพี่ทดเลขมาแล้วก็เอา160ตั้งลบด้วย88คนก็จะมีกี่คนครับ72คนโอเคไหม ทีนี้ก็บอกว่าแต่ไอคนที่มาสอบเนี่ยมันก็มีผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนี่แหละนะครับเมื่อประกาศผลพบว่าในบรรดาผู้ที่สอบได้ โอเคนะเรามาดูสอบได้นะ มีผู้ชายคิดเป็นร้อยละ70ในบรรดาผู้ที่สอบไม่ได้มีผู้ชายร้อยละ40โอเคเขาก็เลยถามว่าจำนวนผู้สอบได้เป็นผู้หญิงเท่ากับเท่าใด ง่ายมากเลยเราก็ไม่รู้ว่าสอบได้กี่คนเราก็สมมุติไปเลยนะครับสมมุติว่าชายเนี่ยสอบได้ x คน เพราะฉะนั้นชายก็ต้องสอบตกอยู่เท่าไหร่88ลบ x หญิงสิหญิงก็ไม่รู้อีกอ่ะก็สมมติว่าสอบได้ y คนแสดงว่าหญิงก็ต้องตกอยู่เท่าไหร่72ลบด้วย y นะครับแล้วเราก็ตั้งสมการ2สมการก็จบแล้วมั้งเขาบอกว่าในบรรดาผู้ที่สอบได้ในบรรดาผู้ที่สอบได้ก็คือชาย x หญิง y เนี่ยนะครับมีผู้ชายเป็น 70% เพราะฉะนั้นสมการที่1คือชายเป็น70แสดงว่าชาย70 x ต่อ y ก็ต้องเป็น7ต่อเท่าไหร่ต่อ3ใช่ไหมก็คือ x เนี่ยมัน 70% แล้ว y ก็ต้องเป็น 30% เป็นสมการที่1ในบรรดาผู้ที่สอบตกนะครับเป็นชายร้อยละ40เอาก็แสดงว่าตกเนี่ยคือ88ลบ x นี่คือชายนะส่วนตกหญิง40 72ลบ y มีผู้ชายเป็นร้อยละ40ก็เป็น40แสดงว่าผู้หญิงก็ต้องกี่เท่าไหร่60นะครับ 60 เป็นสมการที่ 2 หรือเราอาจจะตั้งเอาทั้ง x ส่วนด้วยทั้งหมดก็ได้ x บวก y เป็น7ต่อ10แต่เสียเวลานะครับเอาชายต่อหญิงชายต่อหญิงได้เลยนะครับ กรุณาไปแก้เองนะไม่มีอะไรเลยนะเอา 7x กับ 3y แล้วก็ย้ายข้างย้ายข้างมานะครับแก้สมการจะได้นะครับ แก้สมการออกมาจะได้ y เท่ากับ24คนกรุณาไปแก้เองม.6 ละนะครับ ข้อนี้ตอบ24คน
เรียนลิเกดีว่ะ